มาป่ามื้อนี้ผู้ข้าเห็นกวางแล้วผู้ กวางป่า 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 เห็นแล้วสองตัว สองตัวพอดีผู้ นี่คือกวางป่าเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนบ่ายมื้อนี้ผู้ข้าเห็นกวางป่าได้อผู้ ผู้อยู่ในป่าได้กวางป่า กวางป่าผู้ สองตัวได้ สามตัวแล้วตัวหนึ่งนอนเลยผู้ มันลุกแล้ว ลุกแล้ว ลุกแล้วตัวนั้น ตัวนั้นลุกแล้ว ลุกแล้ว สามตัวไปเลย กวางป่า กวางป่า เห็นแล้ว เห็นแล้ว กวางป่าผู้ มื้อนี้มาเฮ็ดหาเห็ดเผาะ เห็นกวางป่าได้มื้อนี้ผู้ เห็นกวางป่าได้ สามตัวได้ เบิ่งแล้วคือสิเป็นตัวแม่ได้ กวางป่า เพิ่นลี้อยู่ในป่าได้ ตอนบ่ายมื้อนี้ผู้ข้า ป๋าทองคำพาชม พามาเบิ่งกวางป่าได้มื้อนี้ เพิ่นลี้อยู่ในป่าได้ บังอยู่ ลี้ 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 ผู้ข้าถ่ายไกลได้นี่ เพิ่นอยู่ไกลเนาะ ก็เลยถ่ายระยะไกล ซูมกล้องเข้าไปได้นี่ นี่แหละกวางป่า ไผบ่จักผู้ข้าพาเบิ่งกวางป่าได้ผู้ เพิ่นลี้ เพิ่นลี้ได้ กวางป่าได้ผู้ สามตัวได้กวางป่า เพิ่นลี้เพิ่นบังได้ตัวนี้ นี่แหละกวางป่า ไผบ่จักผู้ข้าพาเบิ่งกวางป่าได้มื้อนี้ เบิ่งแล้วคือกวางป่าตัวแม่ได้เบิ่งแล้ว นี่สามตัวได้ เพิ่นหันหน้ามาตัวนี้ หันหน้ามาได้นี่ เพิ่นเห็นผู้ข้าบ่นี่กวางป่านี่ นี่ โอ้ สี่ตัวได้ผู้ โอ้ ตัวหนึ่ง สี่ตัวได้ กวางป่า เพิ่นลุกแล้วเห็นสี่ตัวบาดนี่ ผู้ โอ้ย หลายตัวอยู่ผู้ โอ้ หลายตัวอยู่ผู้ ผู้ ผู้ หลายตัวอยู่ได้ผู้ เพิ่นลี้ได้บาดนี้ เห็นแล้ว หลายตัว หลายตัว หลายตัวอยู่ได้ ผู้ กวางป่าเพิ่นบังอยู่ผู้ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เด้อผู้ ตัวใหญ่ก็มีเด้อผู้ กวางป่า กวางป่า เพิ่นลี้เพิ่นย่างผู้ ตัวใหญ่ก็มีได้ ตัวน้อยก็มีได้ กวางป่า นี่ กวาง กวาง นี่แหละกวางป่า ให้รู้จัก ข้าพาเบิ่งกวางป่าแล้ว กวางป่า กวางป่า เพิ่นย่างไปแล้วผู้ ไปแล้ว บัดนี้ไปแล้ว กวางผู้